ทุกคนรู้จัก ห้าสิบสี่ คนนี้ไหม รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้าง แต่วันนี้นะคะ อยากจะบอกทุกท่านที่ยืนอยู่หน้าศาลอาญารัชดาว่าประเทศไทยยังมีผู้ถูกดำเนินคดีทางการเมืองมากกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย คน และมีผู้ถูกต้องขังทางการเมืองมากกว่า ห้าสิบสี่ คน วันนี้พวกเราเครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชน และมวลชนที่ศรัทธาในประชาธิปไตย จะมาทำความรู้จักมาชวนทุกคนได้รู้จักผู้ต้องขังในคดีทางการเมืองไปพร้อมๆกัน ในระยะเวลา หนึ่งชั่วโมง สิบสอง นาทีนี้ ขอให้ทุกท่านอ่านข้อมูลของผู้ที่ถูกต้องขังทางการเมืองที่อยู่ด้านหลังป้ายนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มคนแรกที่คุณวีรวัฒน์อดีตไรเดอร์ส่งอาหาร เราจะมาดูกันว่าเขาคือใครค่ะ
ฉันชื่อวีรวัฒน์ ถูกกล่าวหาว่าครอบครัว ถูกกล่าวหาว่าครอบครองวัตถุระเบิดในช่วงม็อบ สิบเก้า กันยา หกสี่ และคดีละเมิดอำนาจศาลพิพากษาจำคุกรวม สอง ปี สิบสาม เดือน สิบห้า วัน
ฉันชื่อพีรพงศ์ถูกกล่าวหาว่าร่วมขว้างปาวัตถุระเบิดใส่ป้อมตำรวจบริเวณแยกอโศกมนตรีในม็อบ สิบเอ็ด ตุลา หกสี่ ศาลอุทธรณ์พิพากษาจำคุก สอง ปี สี่ เดือน สิบห้า วัน
ฉันชื่อคเชน ฉันเป็นสมาชิกกลุ่มทะลุแก๊ส ถูกกล่าวหาว่าปาระเบิดปิงปองและระเบิดขวดเข้าใส่อาคารสน.พญาไทและวางเพลิงป้อมจราจรที่แยกพญาไทในการชุมนุมเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกสี่ ศาลพิพากษาจำคุก สิบ ปี หก เดือน
ฉันชื่อแม็กกี้ ผู้ต้องขังคดี หนึ่งหนึ่งสอง ฉันอายุ ยี่สิบแปด ปี ถูกกล่าวหาว่าทวิตข้อความเกี่ยวกับสถาบันรวม สิบแปด ข้อความ ศาลพิพากษาจำคุกรวม ยี่สิบห้า ปี
ฉันชื่อหอมแดงผู้ต้องขังคดีหนึ่งหนึ่งสองฉันเป็นเกษตรกร ฉันถูกกล่าวหาจากการกดแชร์โพสต์เฟซบุ๊กหนึ่งโพสต์โดยไม่มีข้อความใดประกอบศาลอุทธรณ์พิพากษายืนจำคุก ยื่นจำคุกหนึ่งปีหกเดือน
ฉันชื่อแอมนวัฒน์ผู้ต้องขังคดีหนึ่งหนึ่งสอง ฉันเป็นนักกิจกรรมและบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยศิลปากร ถูกกล่าวหาว่าปราศรัยวิจารณ์สถาบันกษัตริย์ในม็อบในม็อบ สิบสาม กุมภาพันธ์ หกสี่ พิพากษาจำคุก หนึ่ง ปี เจ็ด เดือน
ฉันชื่อแบงค์ ณัฐพล ผู้ต้องขังคดีหนึ่งหนึ่งสอง ถูกกล่าวหาว่าโพสต์ภาพถือกระดาษข้อความหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ถูกคุมขังในคดีส่วนตัว ถึงถอนประกันตนเองในคดีหนึ่งหนึ่งสองด้วย ซึ่งอยู่ระหว่างพิจารณาคดี
ฉันชื่อเมธี อมรวุฒิกุล ฉันเป็นอดีตนักแสดงและแนวร่วมนปช ถูกกล่าวหาว่าครอบครองอาวุธปืน ช่วงสลายการชุมนุม สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ศาลอุทธรณ์พิพากษาจำคุก สอง ปี
ฉันชื่ออาลิฟวีรภาพผู้ต้องหาคดีคดีมหนึ่งหนึ่งสองฉันเป็นพ่อลูกอ่อนถูกกล่าวหาว่าพ่นสีสเปรย์เรียกร้องให้ปฏิปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ให้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญบริเวณสี่แยกดินแดงศาลพิพากษาลงโทษจำคุกสามปี จบแล้ว
ฉันชื่อพรชัย ผู้ต้องขังคดีหนึ่งหนึ่งสอง ฉันเป็นชาวปกากยอ จากแม่ฮ่องสอน ถูกกล่าวหาคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองรวมสองคดี จากการโพสต์เฟซบุ๊กรวมเจ็ดข้อความ ศาลพิพากษารวมโทษจำคุกสิบสองปี ทั้งสองคดีเป็นการฟ้องคดีทางไกล ที่ทำให้ฉันต้องเดินทางไกลไปถึงยะลาเพื่อต่อสู้คดี
ฉันชื่อขจรศักดิ์ ฉันเป็นสมาชิกกลุ่มทะลุแก๊ส ถูกกล่าวหาว่าปาระเบิดปิงปองและระเบิดขวดเข้าใส่อาคารสน.พญาไทและวางเพลิงป้อมจราจรที่สี่แยกพญาไทในการชุมนุมเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลพิพากษาจำคุก สิบเอ็ด ปี หก เดือน
ฉันชื่อไผ่จตุพัฒน์ผู้ต้องขังคดีหนึ่งหนึ่งสองฉันเป็นนักกิจกรรมทะลุฟ้าเคยได้รับรางวัลควางจูเพื่อสิทธิมนุษยชนจากประเทศเกาหลีใต้ฉันถูกดำเนินคดีจากการปราศัยในการชุมนุมราษฎรออนทัวร์ที่หน้าสภ.ภูเขียวศาลอุทธรณ์พิพากษาให้จำคุกสองปีสิบสองเดือน
ฉันชื่อมีชัยผู้ต้องขังคดี หนึ่งหนึ่งสอง ถูกกล่าวหาว่าโพสต์สองข้อความบนเฟซบุ๊กตั้งคำถามต่อการใช้ภาษีประชาชนของสถาบันกษัตริย์ ศาลอุทธรณ์พิพากษาลงโทษจำคุก สองปี แปด เดือน
ฉันชื่อจินนี่ ผู้ต้องขังคดี หนึ่งหนึ่งสอง ฉันเป็นนักกิจกรรมวัย ห้าสิบห้า ปี ถูกกล่าวหาว่าไลฟ์สดถึงสถาบันกษัตริย์ ศาลอาญาพิพากษาคดี ม หนึ่งหนึ่งสอง และพรบคอมจำคุก สอง ปี
ฉันชื่อฟรานซิส บุญเกื้อหนุน ผู้ต้องขังคดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ฉันเป็นบัณฑิตจากมหิดล คณะความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หลักสูตรนานาชาติ ฉันถูกกล่าวหาว่าขัดขวางขบวนเสด็จ ก่อนหน้านี้ศาลชั้นต้นเคยยกฟ้อง แต่ศาลอุทธรณ์กลับคำพิพากษาให้จำคุก สิบหก ปี
ฉันชื่อก้องอุกิจ ผู้ต้องขังคดี หนึ่งหนึ่งสอง ฉันเป็นนักศึกษาคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ที่เหลือสอบอีกแค่สามวิชาก็จะจบการศึกษา แต่ก้องยังไม่ได้สอบ เพราะตอนนี้ฉันอยู่ที่เรือนจำบางขวาง ฉันมีคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง รวมสองคดี จากการโพสต์เฟซบุ๊กรวมหกข้อความ ศาลอุทธรณ์ลงโทษจำคุกรวม เจ็ด ปี สามสิบ เดือน
ฉันชื่อปณิธาน ผู้ต้องขังคดี หนึ่งหนึ่งสอง ฉันเป็นชาวสระแก้วที่ถูกตอนนี้ถูกคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ถูกกล่าวหาว่าคอมเมนต์คำว่าสวัสดี โพสต์ในกลุ่ม Royalist Marketplace ศาลพิพากษาจำคุก หนึ่งปี หก เดือน
เอกชัยหงส์กังวานกับพวกถูกฟ้องในข้อหาประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งศูนย์ ข้อหาประทุษร้ายเสรีภาพพระราชินี กรณีขัดขวางขบวนเสด็จเหตุเกิดเมื่อ สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันศุกร์ที่ ห้า กันยายนสัปดาห์ที่แล้ว ศาลอุทธรณ์ได้พิพากษากลับ เป็นลงโทษจำเลยกับพวก ยี่สิบเอ็ด ปี สี่ เดือนกับพวก สิบหก ปี จากศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้อง วันนี้ เอกชัยกับพวกถูกขังมา เจ็ด วันแล้ว ทนายยังเข้าเยี่ยมไม่ได้
ฉันชื่อประวิทย์ ฉันเป็นพ่อลูกอ่อน อายุ ยี่สิบสอง ปี ถูกกล่าวหาว่าเผาป้อมตำรวจจราจร ใต้ทางด่วนดินแดง ในการชุมนุมเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลพิพากษาจำคุก หก ปี สี่ เดือน
ฉันชื่ออานนท์นำพา ผู้ต้องหาคดีหนึ่งหนึ่งสองฉันเป็นทนายและพ่อลูกสอง ฉันมีคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองถึงสิบสี่คดีศาลมีคำพิพากษาคดีหนึ่งหนึ่งสองแล้วสิบคดีจากกรณีปราศัยในม็อบสิบสี่ตุลาโพสต์เฟซบุ๊กสามวิจารณ์การบังคับใช้มหนึ่งหนึ่งสองและเรียกร้องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ปราศัยในการชุมนุมเสกคาถาผู้พิทักษ์ปกป้องประชาชนโพสต์เฟซบุ๊กสองโพสต์วิจารณ์การใช้อำนาจบริหารราชการแผ่นดินของรัชกาลที่สิบ โพสต์เฟซบุ๊กหัวข้อราษฎรศาลปราศัยในการชุมนุมเสกคาถาผู้พิทักษ์ปกป้องประชาธิปไตยปราศัยในการชุมนุมปาร์ตี้ริมเขาเป่าเค้กวันเกิดพลเอกพลเรือเอกกราฟกราฟ ปราศัยในการชุมนุมหน้าสน.บางเขนปราศัยในการชุมนุมสองธันวาไปห้าแยกลาดพร้าวและปราศัยในการชุมนุมสิบเจ็ดพฤศจิกายนหน้ารัฐสภารวมโทษจำคุกทุกคดียี่สิบเก้าปีสามเดือน
ฉันชื่อยงยุทธหรือ แดงจินจัง ฉันเป็นคดีผู้ชุมนุมเสื้อแดงจากจังหวัดร้อยเอ็ด อายุ สามสิบเจ็ด ปี ฉันเคยถูกคุมขังในเรือนจำมาแล้วหลายแห่ง เคยถูกควบคุมตัวเข้าค่ายทหาร และเคยร้องเรียนเรื่องการดูถูกซ้อมทรมาน ฉันถูกคุมขังจากเหตุที่เกี่ยวเนื่องกับวัตถุระเบิด ในช่วงการชุมนุมของกลุ่มกปปสเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทั้งหมด ห้า คดี ขณะซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการกระบวนการพิจารณาคดี
ฉันชื่ออุดมผู้ต้องขังคดีหนึ่งหนึ่งสองฉันเคยทำงานโรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่จังหวัดปราจีนบุรี
ปีก็ไม่บอก ไม่มีลูก
อายุสามสิบเจ็ด ปี ถูกฟ้องทางไกลถึงจังหวัดนราธิวาสถูกกล่าวหาว่าแชร์และโพสต์ข้อความแสดงความเห็นบนเฟซบุ๊กเจ็ดข้อความศาลพิพากษาจำคุกสี่ปี
มันมีสองไมค์
ฉันชื่อเกตโสพล ผู้ต้องขังคดีหนึ่งหนึ่งสอง ฉันเป็นนักศึกษาอายุยี่สิบหกปีภาควิชารังสีเทคนิคและเป็นนักกิจกรรมกลุ่มโมกหลวงริมน้ำถูกดำเนินคดีจากกรณีปราศัยในกิจกรรม ทัวร์หมูล่าผัวปราศัยในกิจกรรมใครฆ่าพระเจ้าตากและปราศัยในวันแรงงานสากลรวมโทษสามคดีแปดปีหกเดือนค่ะแต่เมื่อวานนี้อีกสามปีนะคะเมื่อวานเนี่ย
อ่ะสรุปใช้ไมค์ไหน ไมค์นี้นะ
ฉันชื่ออนุชา ผู้ต้องขังคดีหนึ่งหนึ่งสอง ฉันเป็นผู้เข้าร่วมชุมนุมม็อบตำรวจล้มช้าง ฉันถูกกล่าวหาว่าชูป้ายไวนิลในม็อบ ศาลพิพากษาจำคุกหนึ่งปีหกเดือน
ฉันชื่อกัลยา ผู้ต้องหามาตราหนึ่งหนึ่งสอง ฉันเคยเป็นพนักงานเอกชน ชาวนนทบุรี ถูกกล่าวหาว่าว่าโพสต์เฟซบุ๊ก ใส่คอมเมนต์รวมสองคำ ศาลอุทธรณ์พิพากษาจำคุกหกปี คดีของฉันถูกกล่าวหาไว้ที่สภ.สุไหงโกลก ทำให้ตอนนี้ฉันถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำนราธิวาส
ฉันชื่อ ฉันเป็น
อดีตผู้รับเหมาก่อสร้างวัย ห้าสิบเก้า ปี ฉันมีภาวะปอดติดเชื้อ และมีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดร่วมด้วย ถูกกล่าวหาว่าโพสต์ สิบ ข้อความช่วงหลังรัฐประหาร สองห้าห้าเจ็ด บางส่วนมีเนื้อหาเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ โดนคดีพรบคอมพิวเตอร์ ศาลอาญาพิพากษา จำคุก สิบ ปี
ฉันชื่อเอกชัยหงส์กังวาน ผู้ต้องขังคดีหนึ่งหนึ่งศูนย์ ฉันเป็นนักกิจกรรมต่อต้านเผด็จการ เคยถูกดักทำร้าย ถูกเผารถ เข้าเรือนจำมาแล้วห้าครั้ง ถูกกล่าวหาว่าขัดขวางขบวนเสด็จ ก่อนหน้านี้ศาลชั้นต้นเคยยกฟ้อง แต่ศาลอุทธรณ์กลับคำพิพากษาเป็นจำคุกและเพิ่มโทษเป็น ยี่สิบเอ็ด ปี สี่ เดือน
ฉันชื่อสุขสันต์ฉันเป็นสมาชิกกลุ่มทะลุแก๊ส ถูกกล่าวหาว่าร่วมใช้ระเบิดโยนใส่เจ้าที่ได้รับบาดเจ็บในม็อบ สิบเอ็ด กันยา หกสี่ ศาลพิพากษาจำคุก ยี่สิบสอง ปี สอง เดือนกับอีก ยี่สิบ วัน
ฉันชื่อปันสุรนาถผู้ต้องขังคดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ฉันเป็นนักกิจกรรมด้านพัฒนาชุมชนและเยาวชน ฉันถูกกล่าวหาว่าขัดขวางขบวนเสด็จ ก่อนหน้านี้ศาลชั้นต้นเคยยกฟ้อง แต่ศาลอุทธรณ์กลับคำพิพากษาให้จำคุก สิบหก ปี
ฉันชื่อบัตบาสมงคล ผู้ต้องขังคดีหนึ่งหนึ่งสองฉันเคยเป็นพ่อค้าขายเสื้อผ้าออนไลน์และไปยืนหยุดขังหน้าศาลอาญาบ่อยๆคดีของฉันมีโทษสูงที่สุดเป็นประวัติการศาลพิพากษาจำคุก รวมห้าสิบสี่ปีหกเดือน จากคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองทั้งหมดสามคดี ปัจจุบันฉันถูกคุมขังที่เรือนจำกลางเชียงรายและยังอยู่ระหว่างการต่อสู้คดีในขั้นฎีกา
ฉันชื่อครูใหญ่อรรถพล ผู้ต้องขังคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองฉันเคยเป็นติวเตอร์และเปิดร้านอาหารอีสาน อยู่ที่ขอนแก่นฉันถูกดำเนินคดีจากการปราศัยในการชุมนุมราษฎรออนทัวร์ ที่หน้าสภ.ภูเขียว ศาลอุทธรณ์พิพากษาให้จำคุกสองปี
ฉันชื่อทีปกรณ์ผู้ต้องขังคดีหนึ่งหนึ่งสอง ฉันเป็นหมอนวดแผนไทยอิสระและเตรียมจะเปิดร้านตัดผมของตนเอง ถูกกล่าวหาว่าแชร์คลิปวิดีโอจาก YouTube ลง Facebook ซึ่งปรากฏภาพตัดต่อข้อความว่า กษัตริย์มีไว้ทำไม ศาลพิพากษาลงโทษจำคุกสามปี
ฉันชื่อชำนาญ ผู้ต้องขังคดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ฉันถูกกล่าวหาว่าขัดขวางขบวนเสด็จ ก่อนหน้านี้ศาลชั้นต้นเคยยกฟ้อง แต่ศาลอุทธรณ์กลับคำพิพากษาให้จำคุก สิบหก ปี
เอาละ ฉันชื่อธีรพัฒน์ถูกกล่าวหาว่าปาระเบิดใส่ตำรวจในการชุมนุมที่ดินแดง ม็อบ สามสิบเอ็ด ตุลาศาลพิพากษาจำคุกสองปี
ฉันชื่อไพฑูรย์ฉันเป็นสมาชิกกลุ่มทะลุแก๊สถูกกล่าวหาว่า ใช้ระเบิดโยนใส่เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บในคดีม็อบ สิบเอ็ด กันยา หกสี่ และคดีตรวจพบวัตถุระเบิดในครอบครอง ศาลพิพากษาจำคุก สี่สิบเอ็ด ปี สิบสอง เดือน
ฉันชื่ออัธสิทธิ์ ผู้ต้องขังคดีหนึ่งหนึ่งสองฉันเป็นศิลปินถูกกล่าวหาว่าทำเพจเผยแพร่ภาพวาดแนวเสียดสีสังคมจำนวนสองภาพ ศาลอาญาพิพากษาจำคุกสองปีสิบสองเดือน
ฉันชื่อทิวากรวิถีตนผู้ต้องขังคดีหนึ่งหนึ่งสอง ฉันเป็นเกษตรกรชาวขอนแก่นวัย สี่สิบเก้า ปี เคยถูกบังคับเข้ารักษาที่โรงพยาบาลจิตเวชถูกกล่าวหาว่าโพสต์ภาพสวมเสื้อเราหมดศรัทธาสถาบันกษัตริย์แล้ว ศาลอุทธรณ์ภาคสี่พิพากษาจำคุกหกปี
ฉันชื่อจิรวัฒน์ผู้ต้องขังคดี หนึ่งหนึ่งสอง ฉันเคยถูกคุมขังในเรือนจำมาแล้วประมาณหนึ่งปี หลังจากได้ประกันตัวออกมาไม่นาน ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนคดี ม หนึ่งหนึ่งสอง จากกรณีแชร์โพสต์เฟซบุ๊กสามข้อความ โดยไม่ได้มีข้อความใดๆประกอบ เพิ่มพิพากษาลงโทษลงโทษจำคุกหกปี
ฉันชื่อมานี ผู้ต้องขังคดี หนึ่งหนึ่งสอง ฉันเป็นประชาชนอายุ สี่สิบสาม ปีคนหนึ่ง ถูกกล่าวหาว่าเข้าร่วมกิจกรรม ยืนบอกเจ้าว่าเราโดนรังแก และร้องเพลง โชคดีที่มีคนไทย หน้าศาลอาญากรุงเทพใต้ ศาลพิพากษาจำคุก สามปี หก เดือน
ฉันชื่อจักรี ถูกกล่าวหาว่าครอบครองระเบิดปิงปองขณะร่วมม็อบทะลุแก๊สเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลพิพากษาจำคุกหนึ่งปี
ฉันชื่อเวหา ผู้ต้องผู้ต้องขังคดี หนึ่งหนึ่งสอง ถูกกล่าวหาคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง รวม สาม คดี หนึ่งในนั้นคือการทวิตข้อความเล่าเรื่องพิธีไสยศาสตร์และประสบการณ์ผู้ถูกคุมขังในคุกทะลุวะ ในคุกวังชวีวัฒนา ศาลให้ลงโทษจำคุกรวมประมาณ เก้า ปี
ฉันชื่อขุนแผน ผู้ต้องขังคดี หนึ่งหนึ่งสอง ฉันเป็นสื่ออิสระ ถูกกล่าวหาว่าเข้าร่วมกิจกรรม ยืนบอกเจ้าว่าเราโดนรังแก และโดนและร้องเพลงโชคดีที่มีคนไทย หน้าศาลอาญากรุงเทพใต้ ศาลพิพากษาจำคุก สามปีหกเดือน
ฉันชื่อตรัน ผู้ต้องขังคดี หนึ่งหนึ่งสอง ฉันเป็นประชาชนวัย ยี่สิบห้า ปี ถูกดำเนินคดีจากกรณีคอมเมนต์ไลฟ์ในเพจสปปส เกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ ศาลพิพากษาจำคุก หนึ่งปี หก เดือน
ฉันชื่อฐาปนา ฉันถูกดำเนินคดีขณะเป็นเยาวชนอายุ สิบหก ปี ปัจจุบันฉันเป็นคุณพ่อลูกอ่อน ถูกกล่าวหาว่าได้ร่วมกันขว้างปาวัตถุระเบิด พลุ และสิ่งของใส่อาคารที่ทำการสน.พญาไท และวางเพลิงตู้จราจรแยกพญาไท ศาลพิพากษาให้รับการฝึกอบรมขั้นต่ำ สอง ปี ขั้นสูงไม่เกิน สาม ปี ถูกคุมขังในศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านกรุณา จังหวัดสมุทรปราการ
ฉันชื่อมหาหิน ฉันเป็นอดีตผู้ชุมนุมเสื้อแดงที่ถูกคุมขังมาแล้วกว่า สิบ ปี จากคดีถูกกล่าวหาปาระเบิด ศาลอาญาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ศาลพิพากษาจำคุก สามสิบสี่ ปี สี่ เดือน
ฉันชื่อคเชน ฉันเป็นสมาชิกกลุ่มทะลุแก๊ส ถูกกล่าวหาว่าปาระเบิดปิงปอง และระเบิดขวดเข้าใส่อาคารสำนักงานพญาไท และวางเพลิงป้อมจราจร ที่แยกพญาไท ในการชุมนุมเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลา สองห้าหกสี่ ศาลพิพากษาจำคุก สิบ ปี หก เดือน
ฉันชื่อภาคิน ผู้ต้องขังคดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ฉันถูกกล่าวหาว่าขัดขวางขบวนเสด็จ ก่อนหน้านี้ศาลชั้นต้นเคยยกฟ้อง แต่ศาลอุทธรณ์กลับคำพิพากษาให้จำคุก สิบหก ปี
ฉันชื่อกฤษดา ฉันถูกพิพากษาจำคุกตลอดชีวิต จากการถูกกล่าวหาว่าปาระเบิดอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ปี สองห้าห้าเจ็ด ช่วงการชุมนุมกปปส ปัจจุบันถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำกลางคลองเปรม
ฉันชื่ออาย กันฤทัยผู้ต้องหาผู้ต้องขังคดีหนึ่งหนึ่งสองฉันเป็นแม่ที่ต้องดูแลลูกชายหนึ่งคน ถูกดำเนินคดีจากการโพสต์เฟซบุ๊กแปดข้อความศาลพิพากษาจำคุกแปดปีสี่สิบแปดเดือนหรือประมาณสิบสองปี
ครับเอ่อฉันชื่อไบร์ทชินวัตรผู้ต้องขังคดีหนึ่งหนึ่งสอง ถูกกล่าวถูกกล่าวหาคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองรวมแปดคดี กรณีปราศัยในชุมนุม ยี่สิบห้า พฤศจิกาไปเอส ชุมนุม สอง ธันวาไปห้าแยกลาดพร้าว ปราศัยหน้าสน.บางเขน ชุมนุมม็อบ ยี่สิบเก้า พฤศจิกา หกสาม ปลดอาวุธศักดินาไทย คดีให้สัมภาษณ์สื่อที่หน้าสำนักงานอัยการสูงสุด และคดีร่วมกิจกรรมและร้องเพลงโชคดีที่มีคนไทย รวมแล้วศาลพิพากษาจำคุก สิบห้า ปี ยี่สิบสี่ เดือน
ฉันชื่อวรเวช ผู้ต้องขังคดีหนึ่งหนึ่งสอง ฉันเคยเป็นสื่ออิสระจากเฟซบุ๊กเพจชื่อ ปล่อยเพื่อนเรา เคยถูกคุมขังมาแล้วในชั้นอุทธรณ์หนึ่งปีหกวัน ตอนนี้ฉันถูกขังระหว่างฎีกา หลังศาลอุทธรณ์พิพากษายืนจากกรณีแชร์โพสต์เฟซบุ๊กสามข้อความ ลงโทษจำคุกหกปี
ฉันชื่อยุทธนา ฉันเป็นอดีตผู้ชุมนุมเสื้อแดงที่ถูกคุมขังมาแล้วกว่า สิบ ปี ถูกกล่าวหาปาระเบิดศาลอาญา ปี สองพันห้าร้อยแปด ศาลพิพากษาจำคุก สี่ปี สี่เดือน
เมื่อศาลเคยพิพากษาว่าอำนาจในการสถาปนาอำนาจในการสถาปนารัฐธรรมนูญเป็นของปวงชนเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งสสรคือวิถีทางที่เป็นประชาธิปไตยที่สุดครับเลือกตั้งสสร ร้อยเปอร์เซ็นต์
คนต่อไปฉันอยากเลือกตั้งสสรรบกวนแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่บอกว่าประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ขอยืนยันว่า ผมอยากเลือกตั้งสสรครับ อยากเลือกตั้งสสรครับ
อยากเลือกตั้งสสรครับ
อยากเลือกตั้งสสรครับ ไม่เคยทำมาก่อนหรอกไม่รู้มันจะเป็นยังไงแต่จะเดินไปที่แหละใครบอกว่าไม่ให้ทำไม่เป็นไรใครไม่อยากทำไม่เป็นไรขอยืนยัน เราต้องเลือกตั้งสสรครับ
ประชาชนอยากมีส่วนร่วมในการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ค่ะ
สั่งได้แค่นี้เองเหรอ
ฉันชื่อวุฒิผู้ต้องขังคดีหนึ่งหนึ่งสองฉันเป็นอดีตรปภของโรงงานอุตสาหกรรมอายุ สี่สิบแปด ปีมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ถูกกล่าวหาว่าโพสต์ข้อความและภาพบนเฟซบุ๊กใส่ความรัชกาลที่สิบและพระราชินีและพระบรมสานุวงศ์รวม สิบสอง ข้อความศาลพิพากษาจำคุกรวมประมาณ สิบแปด ปี
ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วม ทำให้ทุกคนได้รู้จักกับผู้ต้องขังทางการเมืองอย่างน้อย ห้าสิบสี่